แก้มกรวดน้ำโยม Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ ขออิฏฐผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu จงสำเร็จโดยฉับพลัน Sabbe pūrentu saṅkappā ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ Cando paṇṇaraso yathā เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ Maṇi jotiraso yathā เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี Aggato ve pasannānaṃ aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ. เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศ Agge buddhe pasannānaṃ เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ Dakkhiṇeyye anuttare ซึ่งเป็นทักขิไณยบุคคลอันเยี่ยมยอด Agge dhamme pasannānaṃ เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ Virāgūpasame sukhe ซึ่งเป็นธรรมปราศจากกามราคะสงบระงับเป็นสุข Agge saṅghe pasannānaṃ เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ Puññakkhette anuttare ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอดเยี่ยม Aggasmiṃ dānaṃ dadaṃ ถวายทานให้ท่านผู้เลิศ Aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati บุญที่เลิศย่อมเจริญ Aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca อายุวรรณะที่เลิศ Yaso kitti sukhaṃ balaṃ และยศเกียรติคุณสุขะพละที่เลิศย่อมเจริญ Aggassatthā tā medhāvī ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศ Dhammasabhāhito และให้ทานแก่ท่านผู้มีธรรมอันเลิศ Devabhūto manussso จะไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ก็ตาม Aggappatto pamodati. ย่อมถึงความเป็นผู้เลิศอันประเสริฐอยู่ดังนี้แล Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ